อ๋อมันก็จะขายถูกกว่าร้านขายยาจริงอะเนาะเราไม่เคยได้ไปเลาะดูอะนะ แต่ว่า
แล้ว
ถูกที่ไหนล่ะขนาดนมก็ยังแพง
อืม
มันก็จะกินละ900เท่ากันกับที่นี่นะขายยานะ
อืม
แล้วแม่รู้ได้ไงว่าของแท้ของปลอม
มันรู้ไม่ได้หรอกแต่ว่าน่าจะ มีส่วนแท้สัก
เพราะอยู่ในห้างไงแม่
70-80%
เพราะอยู่ในห้างอะของแท้แน่นอน
ใช่หรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหมโอ้ยเก่งว่ะ เฮ้ยเก่งว่ะ เออ ไม่ได้ดูได้
แต่ว่าไปถามที่ในร้านที่ว่าไปซื้อข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้เนี่ย
อืม
ขวด250เดี๋ยวจะลองซื้อดูสักขวดว่ามันเป็นตาอะไร
ซื้อใน Shopee Lazada TikTok สิ คุณ
ของแท้ของปลอม
ก็เอาแค่นี้ไงจริงหรือเปล่าล่ะ เห็นไหม
อืม
ของแท้ดิเพราะว่าอยู่ใน Shopee นะ Lazada นะ
ไม่ซื้อต้องลองซื้อมาสักขวดสั่งซื้อมาสักขวดขวดเท่าไหร่ไป search ดูสิ
ได้เดี๋ยวดูเลย
สั่งได้แล้วก็ไอ้น้อยมันจะสั่ง แพง
อืม ถ้าอยากรู้มันขวดเท่าไหร่
ได้เปิดดูได้เลย
มาเทียบราคาดู
ดูได้เลยดูได้เลยเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ คือตอนนี้ถ้าถามว่าแพงสุดคือ Lazada
ใช่ไหม
อันดับสองคือ บางทีคือเอาเป็นว่าถ้าถูกสุดดีกว่าถ้าแพงสุด มันสู้กันระหว่าง Lazada กับ TikTok คือจะสูสีแต่ถ้า Shopee เนี่ยโอ้โห เหมือ
ไม่จะถูกจะแพงนะให้มันเป็นของแท้ก็แล้วกัน
นเอามา ก็มันอยู่ในห้างไงแม่
อืม
แม่ต้องการน้ำผึ้งแบบไหน
น้ำผึ้งเดือนห้า
มันมีจริงเหรอแม่น้ำผึ้งเดือนห้า
มีก็เดือนห้าไงของเดือนห้าแม่ยังเคยไปตีกินเลย
นี่ไง ขวดละ
เท่าไหร่
60 บาท เนี่ย ซื้อปึ๊ก
น้ำผึ้ง
นี่ จาก60 บาทเดี๋ยวนะจากขวดละ80เหลือเวลาส่งจริงก็ใช้โค้ดส่วนลดเก็บเงินปลายทาง เหลือ87 บาท ใช้โค้ด ใช้ส่งฟรีไม่ต้องส่งฟรีให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ปึ้ง
อันนี้กดดูก่อนใช่ไหม
สูง ใช่กดดูก่อนยังไม่ซื้อเดี๋ยวนะกดใช้โค้ดบึบบึบ ส่วนลด 20% เดี๋ยว ไม่สามารถใช้โค้ด Shopee ตัวนี้ซื้อเท่าไหร่ เหลือ75
อืมนั่นไหนลองดูกดดูน้ำผึ้งจันทรงค์ที่มีไหม
น้ำผึ้งชนรงค์ อันนี้ต้องดูนี่ด้วยนะแม่อ๋ออันนี้1 กิโล 1,000 กรัมก็คือขวดละ1 กิโล
อืม
ขวดก็คือขวดล่าสุดที่แม่ซื้อมานั่นแหละ
1 โลอืม
1 โล ชันดาบรอนช์นะ ลองดูห้างอื่นก่อนไหมล่ะ
อืม
ดูนะอันนี้ Shopee Shopee ดู Lazada
ดูลาซาด้าเลย
น้ำ ผึ้ง เดือน5ที่เดียวกัน อันนี้ซื้อเลยโป๊ะดูโปรโมชั่น อันนี้ดูวิธีการชำระ ปลายทางยืนยันปลายทาง แล้วก็ดูส่วนลด แลก32รวมทั้งสิ้น ส่งเร็วพิเศษไม่ต้อง ดูตัวเลือกก่อน ไม่เอา ค่า96 บาท
หืม
96
อันนั้น80เท่าไหร่
87
ลาซาด้าแพงกว่าใช่ไหม
แพงกว่าอยู่ประมาณเกือบ10 บาท7 บาท แค่นี้มีผลนะแม่
อืม
ง่ายๆเลยคนชอบซื้อของถูกไม่ใช่คนหรอกเราเลยแหละ ในระดับที่1 ขวด1 กิโลเท่ากัน ยี่ห้อเดียวกันด้วย นี่เดี๋ยวไปดูใน TikTok นะ
อืม อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขับรถก่อนนะ
อืม
แม่คาดเบลยัง
ยัง
เฮ้ยไม่ได้นะแม่เราจะโดน ตำหนิเอานะ
เขาประกาศแล้วเหรอ
ไม่ใช่ประกาศหรอก หนุ่มไปเจอคลิปหนึ่งที่หนุ่มโพสต์อ่ะแล้วมีคนดูอ่ะ
อืม
แล้วเขาบอกอย่าลืมคาดเบล
อืม
ลืมอะไรไปหรือเปล่าบอกอ๋อลืมอะไรอ่ะ ลืมคาดเบลอ๋อ ไอเราก็นึกว่าคลิปที่เราโพสต์อ่ะแม่มันไป โพสต์ไปแล้วมันไปอยู่บนดาวอังคารอ่ะ
อืม
ไม่มีคนดูไม่มีคนบนโลกมนุษย์ดูอ่ะ
อืม
นั่นแหละ
ที่ไหนได้มีคนดูเต็มเลย
มีคนดู หมายถึงว่ามันมีคนเห็นแล้วก็เขาก็คอมเมนต์กลับมา ก็มันเลยทำให้เรารู้ว่า
มันเตือน
ไม่คือทำให้รู้ว่ามีคนเห็นน่ะ
ว่าไม่คาดเบลต์ขับรถใช่ไหม
ใช่คือไม่ใช่ว่าไม่ทำแกงอ่ะ
อืม
ไม่เกินไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าอ่ะ หรือมีคนกินไหมหรือเขาทำอะไรอ่ะพอหยุด ทำไมต้องพูดเปรียบเทียบให้อธิบายเยอะแยะด้วยไม่เข้าใจ ก็บอก ทำไปมันมีคนดูด้วยนะเขาถึงคอมเมนต์กลับมาคอมเมนต์น่ะคือการที่ทำให้รู้ว่ามีคนดู
ใครเป็นคนพูดเนี่ย
คนดูไง ทำไมอ่ะช็อตเหรอ
อืมเรียกว่าคนพูดนั่งอยู่ตรงนี้
นี่คือช็อต feel เลยใช่ไหม สรุป Lazada เหมือนกับ ว่า เรียกอะอยู่ได้แล้วอยู่จริงอะ ของที่ลดถูกๆอะแม่ไม่ได้หมายความว่า แพลตฟอร์มเขาจะอยู่ได้นะ
อืม
เขายอมแหมมันเหมือนแม่เปิดร้านมาแล้วแม่ยอมขาดทุนอ่ะ
เพื่อให้อยู่ได้
เพื่อให้อยู่ได้ทีนี้คำถามว่าอยู่ได้อ่ะอยู่ได้นะ แม่ยอมขาดทุนมันอยู่ได้ได้ไง คิดว่า
นั่นน่ะสิ
คนไม่เข้าข้างร้าน ข้างร้านแม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ใช่ไหม
อืม
คนไม่เข้าร้านก๋วยเตี๋ยว ด้านข้างมาเข้าร้านแม่แต่เข้าร้านแม่ข้างร้านก็ขาย90แม่ขาย75
อืม
ใช่ไหมเกิดส่วนต่างใช่ไหม
อืม
แล้วแม่จะอยู่ยังไงในเมื่อแม่ขาย
ไม่คนที่ขายราคานั้นน่ะเขาก็ต้องทบทวนต้นทุนดูแล้วว่า เขาได้บ้างเราได้บ้างก็โอเคแล้วอะคงอย่างนั้นมั้ง
เขาได้บ้างเขาได้บ้างใช่ไหม
อืม
เราไม่ได้
เราก็ต้องได้สิ
เราขาย75นะ
ขาย75แหละเราก็ต้องรู้จากต้นทุนเราแล้วเราถึงขายแบบนั้นได้
แล้วแม่ไปเอาต้นทุนมาจากไหนแม่ถึงขายส่วนต่างได้ตั้ง10 บาทแม่ไปซื้อของจากไหนแม่ซื้อของอะไรของก็เหมือนกันในตลาด
ไม่ที่เขาคำนวณมาแล้วนะเขาต้องมีเผื่อไว้แล้วพวกหัวการค้านะเขาไม่ไอ้นี่หรอก เขาก็ต้องคิดเผื่อไว้แล้วว่าต้นทุนซื้อมาเท่านี้เท่านี้
อืม อืมฮึ
จะ
แม่
save ยังไง
แม่เชื่อไหมว่าคันข้างหน้าเนี้ยไม่มีรถวิ่งข้างหน้าที่วิ่งขนาดเนี้ย
อืม
เดี๋ยวหนุ่มจะลองดูนะ
ไม่เขาไปพอดีพอดีเขา
มันทำให้หนุ่มจะต้องออกซ้ายหรือออกขวาแล้วพอหนุ่มออกซ้ายออกขวาเราก็จะเจอรถติด เห็นไหมไม่มีจนได้เห็นไหมแม่
เขาไปห่างระยะเว้นระยะ
ทีนี้ อ่ะ เมื่อเผื่อต้นทุนแล้วอ่ะ75 บาท ต้นทุน75ไม่ใช่สิเบ็ดเสร็จเด็ด75ข้างร้านขายแม่ขาย9แม่ข้างร้านแม่ขาย90ขายตีถ้า100แม่ขาย90แม่ขาย80โอเคนะ
อืม
ส่วนต่าง20 บาท แม่ยอมขาดทุนมาอย่างเงี้ย
มันก็ไม่เชิงขาดหรอกอย่างน้อยมันก็เสมอตัวเพราะเครื่องปรุงเครื่องอะไรที่ซื้อมาทีหนึ่งมันก็ต้องเหลือไว้ปรุงในหม้อต่อไปได้อีกไง
อ๋อ
เขาจะคิดแบบนี้
หรือแม่เอาลูกค้าก่อน
ก็ต้องเอาลูกค้าไว้ก่อนนะ
แม่ก็เลยลดราคาหรือขายราคานี้แม่เอาลูกค้าใช่ป่ะ ก็คือแม่ยอมเจ็บอยู่6
อืม
เดือนอย่างนี้ป่ะ
อืม
ใช่ป่ะใช่ไม่อย่าอื้ออย่าอื้อเลื่อนลอยนะอื้อนี่คือจริงเปล่า คือช่วงเปิดตัวหรือช่วงที่ทำ
อันนี้ก็ไม่อาจจะตอบได้ชัดเจนนะเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ด้านขายค้าขายแบบนี้
อืม อืมฮึ
เคยทำแต่ให้เขาขาย
อืม จริงๆแล้วว่าแม่หลักการในการขายอ่ะแล้วคุณจะขายยังไงอ่ะ ขายอยู่ได้หรือขายเอากำไรหรือขายให้ลูกค้า
ขายให้
ถ้าเป็นแม่ขายเองอ่ะ
ถ้าพูดถึงโดยเลยรวมๆที่ว่าเรา ต้องการที่จะขายของอยู่สม่ำเสมอแล้วก็ขาย เอาอยู่ได้อ่ะเขาได้กินเราก็ได้เหลือบ้างไม่ถึงกับว่าเหลือเป็นชามละ10-20 บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังได้เหลือยังเหลือน่ะมันก็โอเคอยู่นะ
อืม อือฮึ เดี๋ยวหนุ่มจะไปดู TikTok ตะกร้า TikTok นะว่า น้ำผึ้งเดือน5น้ำผึ้ง เนี่ยขายซื้อของต้องเปรียบเทียบราคาแล้วทีเนี้ย ของแพลตฟอร์มเหมือนกับไปห้างนั้นดีห้างนี้ดีอ่ะ เดี๋ยวนะโอ้โหนี่มันเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ล่อเข้าไปเดี๋ยวก่อนอันนี้มัน12แถม1ถ้าเราซื้อขวดเดียวอ่ะ อันนี้มันขาย2ขวด ที่เขาขาย2ขวดเพราะว่ามันจะได้ประหยัดค่าส่งเพราะถ้าเกิด เดี๋ยวนะส่งไม่ถึง นี่ซื้อ12แถม1เดี๋ยวขอดูขวดเดียว ขวดเดียวเท่าไหร่ นี่ก็2ขวด อ่ะถ้า2ขวดตกขวดเท่าไหร่นะ ซื้อตอนนี้ ขวดละ1กิโลไหมแล้วเพิ่งเดือน5แท้ด้วยนะต้องบอกว่าแท้นะแม่
อือฮึ
อ่ะ ใช้ส่วนลดมีไหมส่วนลด ชำระเงินปลายทางได้อ่ะ จัดส่งค่าจัดส่ง79บาทยอดรวม175แลกแล้วอันนี้คูปองแลกแล้ว คูปองส่งฟรี ช่วงนี้ก็ส่งฟรีมาจากการน้ำผึ้งมาจากการ
อืม
สรุป175ตีซะ180
สองขวดเหรอ
2ขวดถ้าครึ่งหนึ่งเท่าไหร่180 9 2 18ตกขวดละ90กว่าบาท
อืม
เห็นไหมว่า Shopee จะถูกที่สุด เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย Lazada TikTok Lazada TikTok แต่ที่ทำเคยซื้อ ของนะ Lazada Lazada นี่แทบจะแพงเลยอ่ะไม่ใช่แพงดิราคามากกว่าเพื่อนเลย
อืม
มาก็ TikTok แล้วก็มา Shopee ประเด็นก็คือว่าหนุ่มมองหนุ่มเข้าใจว่าเขาเอาลูกค้า Shopee อ่ะที่เขาขายถูกๆอ่ะ
อ้าอ้า
เขายอมขาดทุนอ่ะ เพื่อเอาลูกค้า ให้ลูกค้า มาซื้อของเขา
อืมเพราะว่าช่วงนี้มันแข่งขันกันเยอะเนาะ
เหมือนเอาคนมาหน้าร้านแม่
อืม
คนโอ้โหมาลุมมาลุมจริงนะ แต่ว่าง่ายๆเลยแม่แทบจะได้กำไรจาก กำไรที่ไม่ใช่ค่าแกงอ่ะอาจจะได้กำไรจากถุงอาจจะได้กำไรจากต้นทุนผักชี
อืม
กำไรเหมือนกับ ที่ต้อง ไปหาเศษกำไรจาก ส่วนอื่นอ่ะ
อืม
หรือว่าอาจจะยอมขาดทุนไปเลย6 เดือนอ่ะ เดี๋ยวแม่มีต้นทุน ที่แม่สามารถติดลบได้อ่ะ จนแค่6 เดือนเท่านั้นนะ พอ6 เดือนเสร็จลูกค้ารู้จักร้านหรือลูกค้าเนี่ยมีช่วงโปรโมชั่นอ่ะ ที่เขาขายกัน11 10 11 11 11 12นะ แม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้ไหม
อืม อืม
ก็คือเขาจะหาเดือน 12วันที่เท่าไหร่ดีมานัดกันอ่ะ อย่างเช่น TikTok เขา11
อืม
11 11ก็คือวันที่11เดือน11เดือน9 11ทีนี้ของที่มาเขาก็จะมีลงท้ายด้วย11 11 บาท110 บาทอะไรเงี้ย
อืม
นี่แหละเขาจะลงหาเรื่องทำโปรโมชั่นเพื่อให้เกิดการซื้อวันนั้นวันเดียวแม่
อืม
คือกระตุ้นยอดขายอ่ะ แล้วก็ เอา ยอดขายของอีก30 วันน่ะ มาหักลบกบหนี้แล้วก็ดูซิว่าเขาจะปล่อยของชนิดไหน สร้างราคาที่เท่าไหร่ ถึงจะไม่เข้าเนื้อมากอ่ะ
อืม
แต่กลายเป็นว่า ไอการคิดจากแบบนี้ เหมือนกับถ้าปล่อยขาย30 วันปกติเลย ไม่ต้องกระตุ้นไม่ต้องอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอ่ะ มันก็จะได้ ลูกค้าที่เขาซื้อก็ทุกวันถูกไหม
อืม
บางวันซื้อบางวันก็ไม่ซื้อ แต่ถ้าหากว่าทำแล้วแม่ กระตุ้นโปรโมชั่นกระตุ้นการขายอ่ะ ถ้าหากว่าสามารถ ทำกำไรได้จากการที่ลูกค้ามาแย่งกันซื้อในวันนั้นวันเดียวแม่ เอาจำนวนน่ะ แม่เข้าใจไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยเจ๋งว่ะแม่เข้าใจได้ไงอ่ะ แม่อธิบายกลับดิ
อืม
อ้าว นี่คืออะไรอ่ะ รับฟัง
ฟังเฉย
อ้าวแล้วหนุ่มจะพูดทำไมอ่ะ
ๆก็ดูแม่จบปไหนอ่ะ
แม่
แม่ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกหนุ่มก็พูดเพราะว่าเราเล็กโพดอยู่แม่
อืม <laughs>
<laughs> มันจะดู